สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถครอบครัว SUV น่าใช้มาฝาก หนึ่ง คันนะครับ ปี สองพันสาม ครับ Honda CRV คันนี้รถอเนกประสงค์นะครับ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยสภาพโดยรวมใช้งานได้ปกตินะครับ ขับไกลขับใกล้ขับได้เลยครับ น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสภาพแบบนี้นะครับ ถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถครอบครัว รถอเนกประสงค์ SUV เป็นให้ท่านได้แน่นอนนะครับ ภายในก็สวยนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ คันนี้งามๆเลยครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่รามอินทรานะครับ สนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ขอรูปขอคลิปได้ครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ภายในสวยสภาพสมบูรณ์กับราคาถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย รถสวยสภาพโดยรวมน่าใช้ครับกับ Honda CRV นะครับ ใครที่สนใจอยากได้รถครอบครัวนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ตามแฟนกลุ่มแฟนคลับนะครับ ในเรื่องการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ คันนี้ก็คัดและเช็คมาแล้วนะครับ ขับไกลได้ปกตินะครับ รถระบบไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ครับ ใครสนใจนะครับ อยู่ใกล้รามอินทรากรุงเทพนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ภายในสวยๆนะครับ เบาะหนังกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ นี่ครับ รถครอบครัวนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Honda CRV สองจุดศูนย์ Auto ปี สองพันสาม เป็นโฉมที่สองนะครับ เจนที่สองนะครับ รถสภาพโดยรวมสวยครบจบเอาไปใช้งานได้ครับ สุดคุ้มแน่นอน มีพื้นที่แล้วก็ได้ราคาที่น่าสนใจมากๆนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยด้วยครับ มีรูปนะครับ ดูกันต่อได้เลยครับ รูปนิ่ง รูปคลิปมีหมดครับ ใครถูกใจจริงๆก็เน้นโทรมาเลยนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ รายละเอียดมีครับ ใครสนใจนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Honda CRV ราคาหลักหมื่นสภาพแจ่มมากครับ ถ้าเทียบกับราคาและสภาพนะครับ มาลองขับดูได้เลยครับ ใครสนใจถูกใจเข้าใจนะครับ Honda CRV จะส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ นี่แหละครับ สภาพนี้นะครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับ มีทั้งนอกในคลิปมีครบหมดเลยครับ